เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในแมป Escape the Diamond Dungeon นั่นเองนะครับผมหรือก็คือหนีออกจากDungeon Diamond นะครับผมก็สร้างโดยคุณBC Box นะครับผมก็สามารถตามเขาที่ YouTube แล้วก็ Instagram ได้นะครับก็มีจุดมุ่งหมายอยู่ 4 อย่างเนาะที่เขาบอกมาคือตามหา River นะครับผมฆ่าม็อบปลากัวแล้วก็เหมือนตามหาของอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับก็เปิดเข้ามาแล้วอยู่ในห้องนี้นะครับผมก็มาในกล่องมีอะไรไหมฮะโอเคครับผมมีไก่แล้วก็เพชรนะครับผมโอเคฮะมีอะไรอีกไหมตรงนี้ไม่มีนะครับ โอเคมา ตรงนี้ครับผมมีทางลงไปครับไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผม เจอแร่เพชรนะครับยังไงต่อไปทางขวาวิเจอซอมบี้ครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับสงสัยคงต้องบวกนะครับจังหวะนี้หรือเปล่านะขอลองไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับคือเลยไม่มีอาวุธเลยอ่ะมันบวกแบบลำบากนะครับเฮ้ยตรงนี้ต้องเอาแล้วมั้งอ่ะเฮ้ยมีของมีดาบนะครับมีดาบ ต้องหยิบดาบหยิบดาบมาโอเคได้ดาบแล้วยังไงล่ะยังไงล่ะ critical สักทีสิ เฮ้ยมี3ดาบเลยครับพกเลยฮะทีนี้จังหวะนี้เราต้องพก3ดาบแล้วครับผมเอาล่ะทีนี้เราก็จะบอกว่าไร้เทียมทานนะผมสู้ได้หมดอ่ะก็มาดิครับได้หมดเลยนะซอมบี้เด้เอามา2อ่ะมา2เลยมา2เลย ประมาณนี้ครับผมนี่ก็จะเป็นแบบว่าเหมืองนะครับที่มีแต่แร่เพชรเลยนะโอเคครับผมไปต่ออู้มีช่องแคบครับผมเข้าไปฮะยังไงต่อฮะฟึบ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  โอ้โหวกวนจริงๆเลยฮึบฮึบยังไงต่อ มาตรงนี้เอ้ยทางตันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทางตันเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เราลืมอะไรหรือเปล่านะโอเคครับผมเดี๋ยวผมลองหาอะไรดูนึงฮึบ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 เรายังไปต่อไม่ได้ฮะ นี่มีเลเวอร์อยู่บนหัวด้วยปุ๊บสับคันโยก เอ้ยไหนเดี๋ยวผมลองตามหาดูดิมันจะมีคันโยกอีกปะโอเคฝั่งนี้ไม่มีนะครับถ้าให้เดาน่าจะมีแค่ฝั่งนู้นแหละ แต่ผมลองหาเผื่อแบบให้มันชัวร์นะครับน่าจะหมดแล้วมาอันนั้นผมว่าน่าจะเปิดประตูแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า Let's go let's go ไปเลยครับผม มีไหมนะ ฮึบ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 ต้องเปิดประตูแล้วแหละจังหวะเนี้ยฮึบนี่ไงโห โหเหมืองแร่เพชรครับผมปึ๊บ set spawn ด้วยอะไรกันเนี่ยเปิดชึบ อ้าวสวัสดีซอมบี้สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นอ๋อเป็นบล็อกไอ้นี่ฮะไอ ใน dungeon ใต้น้ำนะครับผมไว้ให้แสงอะไรเงี้ยมามีอะไรต่ออุ้ยลาวะลาวาดีครับมาดีครับเฮ้ยชุบเปิด อ๋อก็คือข้ามมาเพื่อเปิดนะโอเคมาต่อเลยฮะนี่มีทางตรงนี้ต่อด้วยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหมี blaze ฮะมี blaze ให้เรามองสักแป๊บหนึ่งฮึบเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอ้ยเฮ้ยตกใจโอ้โหซอมบี้อะไรกันครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮึบว้าว ต้องกระโดดฮะจังหวะนี้กระโดดไปไปครับผมเอาละฮะขึ้นตรงนี้ครับผมไต่ไปไต่ไป โอเคโดดนะครับเปิดทันโยกโอเค ปึ๊บมาต่อเลยฮะปึ๊บปึ๊บเรื่องสู้กับเบสหรือเปล่านะชึบโอเคครับผมมาผ่านมาได้ฮะ โอเคเฮ้ยมีซอมบี้ด้วยซอมบี้ใส่เกราะนะฮะเปิดนะครับผมโอ้โหโอ้โหเต็มทางเลยเต็มทางเลยใจเย็นๆนะทีละตัวครับทีละตัวทีละตัวโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยมันเอาเกินมันเอาเกินเฮ้ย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 ปึ๊บปึ๊บมาดิครับมาดิครับ กินไก่ก่อนแล้วกันนะฮะเริ่มหิวแล้วงำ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 โอเคครับผมไปต่อเอาละฮะเจอประตูครับผมเปิดไปเลยฮึบโอ้มีเพชร4 อันแล้วฮะได้ไก่มาเพิ่มนะครับโอ้โหก็มาดิครับก็โดดครับผมไต่ค่อยๆไต่ไปนะอย่าตกนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคข้ามมาครับผมขึ้นไป อีกนิดนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึงขึ้นไปเลย โอเคครับผมไงต่อสับสิสับสักทีเดียวโอ้เยอะเกินเยอะเกินโอ้โหโอ้โหไหวไหมฮะเนี่ยไหวไหมเข้ามุมนะฮะโดนเข้ามุมเฉยปึ๊บปึ๊บโอ้โหเก็บเรียบนะฮะห้องนี้ก็เต็มไปด้วยเพชรเหมือนเดิมนะครับมีประตูเปิดไปโอ้โหอะไรเนี่ยชึบกระโดดข้ามลาวาครับผมข้ามลาวาไปข้ามไปอย่าตกนะครับอย่าตก เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องมีอะไรเปิดอีกแล้วเหรอเฮ้ยผมว่าสงสัยต้องมีรีเวอร์อีกแล้วฮะผมลืมแน่เลยนี่ไงข้างบนนี้ผมโยกไปหนึ่งทีดิเฮ้ยจุ๊บจุ๊บ นี่ไงทางเปิดแล้วไปเลย ลุยครับผมจังหวะนี้ลุยฮึบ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 เอาละฮะวกวนอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาดักอยู่หน้าห้องด้วยเกินไปเกินไปหรือเปล่า ฮึบโอ้โห ไปไหนต่อดีไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยชุบนี่โอ้โหเป็นแบบว่า dungeon เพชรนะครับผมปุ๊บเพชรเต็มไปหมดเลยนะฮึบ ฮึบโอเคฮะไปค่อยๆไปโดดไปทางนี้เอาละนี่มาแล้วครับผมไปเลยฮึบผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาให้ดาบมาต้อง3 อันนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะเฮ้ยเจ้าเอ้ยไม่ อุ้ยเพชรหายปะเนี่ยโอ้ยเพชรไม่หายครับโอ้โหนึกว่าเพชรจะหายซะแล้วโอเค ปึ๊บปึ๊บไปเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดครับผมมันพลาดนะโอเคมาทางนี้นะครับโดดข้ามไปนะครับ กลับไปจุดเดิมครับผมตรงนี้เราโดดโดดรัวๆนี่ไงมันต้องอย่างนี้ดิฮึบมาตรงนี้นะครับ โดดไป กระโดดอีกรอบนึงโอเคข้ามไปข้ามไปใจเย็นๆอย่าวู่วามนะฮะอย่าวู่วามโอเคครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะ do not touch นะครับผมอย่าแบบอย่าสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยเอาก็อยากเปิดอ่ะเปิดดิ โอ้โหเพราะความซนแท้ๆคือก็คือ ห้ามไม่ได้อะครับความคือจะทำให้สงสัยทำไมอ่ะโอ้ตายเฉยแล้วว่ายิ่งห้ามยิ่งยุนะครับผมคนเรานะฮะ คือแบบอยากรู้ไง โอเค ไปแบบรวดเร็วเลยฮะจริงมันก็ชิวๆนะครับผมสามารถเล่นแบบรวดเร็วได้เลยฮึบฮึบนี่ประมาณนี้นะ ไปต่อเลยปึ๊บปึ๊บโอ้โห easy นะครับชึบชึบ มาดิครับมาดิครับไปข้ามไปโอเคตรงนี้เปิด เปิดนะครับ โอเค ข้ามไปครับผมเปิดตรงนี้ยังไงต่อโอเคมีทางไปต่อครับผมปึ๊บโว้ลงไปปึ๊บ ว่ายน้ำด้วยว่ายน้ำครับผมว่ายน้ำจัดไปจัดไปเปิดเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ no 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 โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยมันดักกันเกินไปหรือเปล่าฆ่าไปครับผมฆ่า ตายตาย หมดยังหมดยังผมจะได้เสียงอยู่เลยอะโอเคฮะมันอีกห้องไหนแล้ววะเนี่ยคันโยกอีกแกลืมคันโยกอีกแกโอ้โหอยู่ไหนอยู่นี่ครับผมชึบไปหนึ่งทีเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันทางเปิดนี่หว่า เฮ้ยมันต้องมีรีเวอร์อยู่ไหนสักที่อ่ะนี่ไงเปิดนี่ไง ไปครับผมเฮ้ยจึ๊บนี่ซิกแซกนะฮะเฮ้ยตรงนี้มีคันโยกด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะเปิดหนึ่งทีเปิดประตูนั่นเองนะครับฮึบนี่ ฮึบปึ๊บโอ้ยทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่เลยวะว่ายกลับมาก่อนฮึบขึ้นไปใหม่ฮะกระโดดซิกแซกครับผมฮึบ ฮึบ ปึ๊บถึงแล้วนะครับอ้อยคือพลาดไม่ได้เลยนะพลาดนี่คือต้องกลับมาวนใหม่เลยฮะ โอเครอบนี้ผมให้ต้องให้ได้แล้วแหละฮึบโดดขึ้นไปนี่แหละมีนั่งรถรางตัวนั่งไปครับผมไปโผล่ไหนเนี่ยฮู้ ไปครับไปครับไปเรื่อยๆฮะ เอาละฮะโผล่มาไหนฮึบมี checkpoint ด้วยโอเคโอ้โห โอ้โหดูของโอ้โหของโคตรเยอะโอ้โหได้ดาบเพชรด้วยฮะ เพชรเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้จริงๆเอาเพชรมาดิอยากได้เพชรอะอยากได้เพชรโอ้โหเต็มครับผม เพชรเต็มตัวเพชรเต็มตัวโอเค checkpoint ด้วยไปครับผม โอ้โหได้ของเพชรด้วยมาดิ ก็มาดิเอ้ยเอ้ยตกเฉยเฮ้ยตรงนี้มีข้างล่างด้วยครับเฮ้ยมันมีข้างล่างด้วยอ่ะ โอเคโอเคแป๊บนึงขอลงก่อนมีอะไรอ่ะโว้วโอ้โหชุดเกราะเพชร โอ้โหปล้นเลยปล้นเลยได้ไหมเนี่ยอันนี้ปล้นเลยได้ไหม ฮึบใส่ชุดเกราะครับผมอยากได้ชุดเกราะจังเลยอ่ะเฮ้ยปล้นมาหน่อยดิโอ้มันน่าจะไม่ได้ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เหลือเฟือครับผมโอเคเราขึ้นก่อนนะเอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหไฟติดงี้เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันพร้อมแล้วผม3 2 1โดดเกาะไปครับผมอีกทีหนึ่ง มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจุ๊บ มาแล้วครับผม โอ้โห ตั้งสติและกระโดดกระโดดก็ไม่ถึง โอ้โหแล้วผมจะเหนื่อยทำไมวะเนี่ย ฮึบโดดนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่โอเค ฮึบต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบโดดเกาะโอเคเฮ้ยทำไมมีทางแยกด้วยไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าลองมาดูก่อนฮึบปึ๊บปึ๊บ สับคันโยกอุ้ย ตกลงมานะฮะตกมาห้องนี้เหยียบสักทีหนึ่งสิปึ๊บเปิดประตูเอาละฮะไปต่อ อุ้ยกระโดดข้ามลาวาครับผม แป๊บนึงแป๊บนึงไปต่อไม่ได้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีทางโอ้โหซอมบี้มันบังอยู่มันมีคันโยกครับมันมีคันโยกขึ้นมาครับผม กระโดดข้ามอีกรอบนึงมามีซอมบี้ดักรออยู่แล้วนะฮะเจอดาบเพชรเข้าไปดิโอ้โหโคตรแรงนะครับ ไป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 อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะเกินเยอะเกินเฮ้ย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 ตรงนั้นไม่อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะคันโยกครับผม นั่นแหละไปต่อโอ้โห ฮึบ มาต้องมาต่อแล้วแหละจังหวะนี้ ฮึบข้ามไปครับผมมาทางนี้เฮ้ยใช่ปะเนี่ยแป๊บนึงเฮ้ยแป๊บนึงนะอ๋อไปทางนี้หรือเปล่าเอ้ยจะโอ้ยโดดไม่ถึงไปครับผมลองดูใหม่นะโอเคขอมองดีๆก่อนเราต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อมีเปิดคันโยกตรงนี้นะครับโอเค ก็มาตรงนี้ก่อนถูกแล้วนะครับชึบมาเปิดคันโยกนะครับ เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยอะไปต่อไปต่อมันคืออะไรอะครับมันคืออะไรอ๋อ โดดมาตรงนี้ขึ้นตรงนี้อ่ะฮะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคเฮ้ยจะเกาะไปเกาะไปโอ้โหมึงนะ โดดต้องโดดตรงนี้เหรอ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะขอไปดูหน่อยอ๋อเหรออ๋อกลับทางเดิมนี่หว่าโอ้โหบ้าบ้าบอโอเคกลับมาตรงนี้ฮะ กระโดดฮึบโอเคผมต้องกระโดดมาตรงนี้ปึ๊บเกาะนะครับเอ้ยเลยมันเลยอ่ะโอเคมาตรงนี้ครับผมโดดโดดเกาะเกาะอยู่แล้วนะครับขึ้นมาครับผมขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ต้องโดดไปเอ้ยโอ้โหตกอีกแล้วโอเคครับผมกลับมาแล้วฮะณจุดนี้นะครับเราจะโดดไปให้ถึงครับผมฮึบก็โดดเกาะไว้โหเล่นตั้งนาน <laughs> เล่นตั้งนานคือผมวนซ้ำโคตรนานเลยนะฮะโอเคลงตรงนี้มาตรงนี้ นะครับมาตรงนี้ก็ไปให้ถึงนะครับผมขี้เกียจเล่นซ้ำแล้วนะฮะเล่นมาเยอะพอแล้วโอเค คือเมื่อกี้ผมตกซ้ำโคตรเยอะเลยนะโอเคฮึบโอ้โหอะไรต่อเนี่ย ลุยโอ้โหลุยโอ้โหมากันเป็นแถวเลยครับมากันเป็นแถวเชียวมากันเป็นแถวเชียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มาดิครับมาดิครับ มายังไงต่อไงต่อสิเปิดสักทีนึงครับผม มาต้องเจอทางออกแล้วไหมอ่ะฮึบเปิดโอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ลอดช่องครับผมลอดช่องไปโอ้ซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ spider นะครับลอดช่องมาปุ๊บยังไงต่อฮะมาอีกห้องนึง แมงมุมเต็มเลยแมงมุมโอเคมีกล่องนะครับกล่องมีอะไรมี chicken นะฮะแล้วก็ เพชรนะครับเปิดไปทางนี้เหรอ ฮัลโหล ทางไหนฮะทางไหนฮะทางนี้ไปต่อโอ้โหมีซอมบี้นี้ด้วย ซอมบี้ใต้น้ำปะก็มาดีครับก็มาดีครับเอ้ยเอ้ยเฮ้ย โหดเหรอคิดว่าโหดเหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มีอะไรอะตรงนี้มีอะไรด้วยอะแป๊บนึง ปึ๊บดำน้ำมาฮะเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่านี่ไงมีคันโยกนะครับโอเคว่ายกลับไปครับผมว่ายกลับไป นี่ไงเปิดเท้าใช่ไหม จังหวะนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยปลากลัวเหรอโอเคขึ้นมาเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนี่ขึ้นตรงนี้นะครับโดดมาตรงนี้โอเค ไปต่อไปต่อปึ๊บ ปึ๊บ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 มาต่อครับผมจังหวะนี้ ทางเห็นทางสว่างแล้วฮะทางสว่างอย่างนี้ใช่ใช่ไหม เอ้ยผ่านแล้วใช่ไหมผมอยากรู้ว่า เล่นทั้งโอ้โหได้ทั้งกอดได้ทั้งเพชร เอาหมดอะเอาหมดอะจังหวะนี้เอาหมดอะไม่รู้ว่ามาทำไมแต่เอาหมดอะ นี่เขาบอกว่ายินดีด้วยนะครับคุณแบบคุณหนีสำเร็จนะครับผมก็นี่นะขอขึ้นไปดูหน่อยดิมีอะไรบ้างฮะอ๋อนี่ครับผมปึ๊บโอ้โหอันนี้คือกลับไปนะครับเมื่อกี้ก็เป็นแบบว่าจุดที่แบบเราสามารถมองเห็นทุกห้องเลยนะโอเคครับผมก็สำหรับแมปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ